I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เชื่อว่าบางครั้งคุณจำเป็นจะต้องชนะคู่แข่งอย่างน่าเกลียดดูบ้าง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลเขายอมรับนะครับว่าตัวของเขานั้นรู้สึกโล่งอกเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วรู้ว่าทีมของเรานั้นสามารถเก็บ3คะแนนเหนือเลสเตอร์ซิตี้คู่แข่งของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ได้แบบฉิวเฉียดนะครับพร้อมเชื่อว่าบางครั้งทีมของเรานั้นจำเป็นจะต้องเอาชนะคู่แข่งในรูปเกมที่น่าเกลียดดูบ้างและมันเป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลแต่ที่นั้นการเก็บ3คะแนนของลิเวอร์พูลในนัดนี้ก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้ในตอนแรกนะครับ โดยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หลังจากเกมไว้ว่ามันไม่ใช่เสมอไปที่การเก็บ3แต้มนั้นจะต้องเป็นเกมที่สวยงามเสมอไปบางครั้งผลการแข่งขันที่น่าเกลียดและไม่สวยงามมันก็ทำให้เราได้3คะแนนได้เช่นเดียวกันโดยเกมนั้นนี้หลายฝ่ายอาจจะมองว่าเราเก็บชัยชนะเหนือเลสเตอร์ซิตี้ได้แบบไม่สง่างามเพราะยิงประตูไม่ได้เลย แต่ลิเวอร์พูลได้รับชัยชนะจากการยิงเข้าประตูตัวเองของทีมคู่แข่งจนทำให้เก็บ3คะแนนสำคัญในบ้านของตัวเองเอาไว้ได้ในที่สุดแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่สนใจว่าใครจะคิดอะไรแบบนั้นเพราะเราทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรกได้เป็นผลสำเร็จและภารกิจของเรานั้นก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าการเก็บชัยชนะได้นั้นเป็นเรื่องที่ดีและหอมหวานและผมก็ไม่แคร์ว่ารูปเกมแต่ละนัดของเรานั้นจะสวยงามหรือขี้เหร่แต่ถ้ามันทำให้แต่ละนัดเราสามารถเก็บคะแนนไปได้เรื่อยๆแล้วก็มันก็เพียงพอแล้ว แน่นอนว่าเกมในนัดนี้ของเราขาดความเข้มข้นไปเล็กน้อยผมรู้สึกได้ว่าทีมของเรานั้นกำลังถูกความกดดันเล่นงานเราจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดและเราก็ไม่ถูกอนุญาตให้พ่ายแพ้ดังนั้นเราจึงเล่นด้วยความระมัดระวังมากขึ้นและจะไม่เล่นเกมที่เสี่ยงอาจจะทำให้ทีมต้องเสียหายดังนั้นจึงไม่แปลกใจกับฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนนั้นจะแสดงอาการแปลกๆออกมาให้เห็นกันนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลายและแก้ไขสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ได้ในเกมนัดถัดไปเพราะทีมของเรานั้นกำลังมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าเราจะสามารถจบอันดับท็อป 4 ในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน เกมในนี้ผู้จัดการทีมให้อิสระต่อนักเตะกองหลังอย่างเต็มที่เขาบอกให้กองหลังทุกคนสามารถเติมเกมรุกได้อย่างอิสระแต่ทีมต้องไม่เสียขบวนโดยเด็ดขาดดังนั้นตัวผมจึงเล่นเกมรุกอย่างสนุกเพราะมีเจอมาติปคอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหลัง ผมกับโจเอลเล่นกันอย่างเข้าขารู้ใจเราทั้งสองคนสลับกันดันขึ้นสูงผมมีความสุขที่มีส่วนช่วยในเกมรุกของทีมและลูกของผมในเกมนั้นนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทีมของเราได้ประตูตีเสมอดังนั้นผมจึงรู้สึกสนุกสนานกับเกมนี้มากๆผมยอมรับว่าผมรู้สึกอึดอัดมากๆเพราะแทบไม่ได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกแน่นอนนะครับว่าผมไม่ได้เอาความผิดหวังทั้งหมดนั้นมาทำเต็มที่กับฟอร์มการเล่นในสนามในเกมระดับสโมสรและมันก็ทำให้ผมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งในตอนนี้ ผมไม่เคยสนใจอยู่แล้วกับคำวิจารณ์ที่มีเข้ามาในตอนแรกเพราะผมเชื่อมั่นในตัวเองและจะใช้ผลงานในสนามกลบเสียงวิจารณ์เหล่านั้นหลังผลการแข่งขันในเกมนัดนี้ต่อให้เป็นผลงานที่น่าเกลียดตัวผมก็รู้สึกดีทั้งนั้นที่ทีมของเราเก็บ3แต้มได้เป็นผลสำเร็จเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกล่าวทิ้งท้าย เดวิดมอยดับฝันลิเวอร์พูลพร้อมยืนยันจะไม่มีทางขายดีแคนไรท์ออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยเด็ดขาด อยากได้ให้รอไปก่อนเดวิดมอยนะครับผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเขานั้นก็เพิ่งพ่ายคาบ้านต่อเบรนท์ฟอร์ดมา 2-0 และเป็นการพ่ายแพ้ในศึกพรีเมียร์ลีก5นัดติดต่อกันจนทำให้ตอนนี้ตัวของกุนซือหน้านิ่งรายนี้กำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักนะครับและเสี่ยงที่จะถูกไล่ออกแต่ถึงนั้นนะครับตัวของเดวิดมอยก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าไม่ว่าผลงานของทีมของเขานั้นจะเป็นเช่นไรและยังไงก็แล้วแต่ตัวของเขานั้นจะไม่มีทางยินยอมให้ทีมของเขานั้นต้องขายดีแคนไรท์กองกลางกัปตันทีมรายนี้ออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนพร้อมยืนยันนะครับว่ากองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อความอยู่รอดในลีกสูงสุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต่างกำลังให้ความสนใจในตัวของดีแคนไรท์เป็นอย่างมากและกำลังมองหาความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ด้วยกันทั้งสองทีมโดยคาดกันว่าถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นดีแคนไรท์จะมีค่าตัวในตลาดที่ไม่ต่ำกว่า 75-80 ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่สูงพอสมควรสำหรับนักเตะรายนี้แต่ถึงนั้นนะครับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เชื่อมั่นว่าพวกเขานั้นน่าจะขายดีแคนไรท์ได้ในราคาที่สูงกว่านี้และอาจจะมีราคาที่ทะลุไปถึง100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวตามข้อมูลราคาที่พวกเขาเคยตั้งราคาเอาไว้ในตอนแรกนะครับ นั่นเพราะดีแคนไรท์เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเวสต์แฮมในเวลานี้นั่นเองนะฮะ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเดวิดมอยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับว่าตัวของผมนั้นได้แจ้งกับทางผู้บริหารของสโมสรเป็นที่รู้แล้วว่าเราจะไม่มีทางขายดีแคนไรท์กัปตันทีมของเราออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยเด็ดขาดแม้ว่าจะได้ราคาที่สูงแค่ไหนก็ตามทีนั่นเพราะดีแคนไรท์มีความสำคัญต่อทีมเป็นอย่างมากในการพาทีมจบอันดับที่ดีที่สุดของตารางคะแนน นั่นเพราะณตอนนี้ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังสุ่มเสี่ยงที่จะร่วงลงมาอยู่ในโซนตกชั้นเพราะมีแต้มอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นและเกมที่เหลือนับจากนี้ก็คือการแข่งขันที่เดิมพันด้วยความอยู่รอดของทีมอย่างชัดเจนดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีดีแคนไรท์อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยจนจบฤดูกาล แม้ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของดีแคนไรท์อยู่เป็นระยะระยะแต่ในความเป็นจริงแล้วเป้าหมายการเสริมทัพอันดับที่1ของลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นจูดเบลลิงแฮมอยู่เหมือนเดิมดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะที่มีมูลค่ามากกว่า100 ล้านยูโรเข้าสู่ทีมพร้อมๆกันในตลาดหน้าหนาวเดียวกันและแน่นอนว่ายังไงก็แล้วแต่ลิเวอร์พูลก็น่าจะพุ่งเป้าไปที่จูดเบลลิงแฮมมากกว่า ดีแคนไรท์ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะต้องทำใจล่วงหน้าว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นดีแคนไรท์ย้ายมายืนจับคู่ในแดนกลางร่วมกับจูดเบลลิงแฮมที่ลิเวอร์พูลหรืออย่างน้อยก็จนกว่าลิเวอร์พูลจะได้เจ้าของทีมคนใหม่ที่พร้อมทุ่มเงินแบบไม่อั้นในการซื้อนักเตะซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสทำตามในสิ่งที่แฟนบอลต้องการนะครับดังนั้นดีลการย้ายทีมดีแคนไรท์อาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า เจอร์เกนคล็อปยกย่องนะครับว่าดาร์วินนูเยสเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลเก็บ 3 คะแนนสำคัญเหนือเลสเตอร์ซิตี้เจอร์เกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมายกย่องดาร์วินนูเยสว่ามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและเป็นศูนย์หน้าที่พิเศษเพราะมองว่าตัวของเขานั้นไม่ได้ติดใจอะไรกับการยิงประตูไม่ได้ของดาร์วินนูเยสในนัดนี้นะครับพร้อมชี้ว่าการที่ได้ประตูของลิเวอร์พูลทั้งสองลูกนั้นจุดเริ่มต้นนั้นก็มาจากการมีส่วนร่วมของดาร์วินนูเยส ดังนั้นเขาจึงควรได้รับเครดิตจากผลการแข่งขันในเกมนัดนี้นะครับและผมก็พอใจกับฟอร์มการเล่นของดาร์วินนูเยสเป็นอย่างมาก โดยหลังจากจบเกมนะครับเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางสกายสปอร์ตโดยเขากล่าวว่าผมมีความสุขมากๆกับการที่ลิเวอร์พูลพลิกสถานการณ์จากที่ถูกยิงประตูขึ้นนำไปก่อนและกลับมาพลิกเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดก่อนอื่นเลยผมต้องกล่าวชื่นชมนักเตะทุกคนในเกมนี้ว่าที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้ว่ามันจะเป็นชัยชนะที่ยังลำบากแต่ผมก็ดีใจเป็นอย่างมากที่สุดท้ายแล้วทีมของเราสามารถเก็บ3คะแนนสำคัญได้ในท้ายที่สุดและนักเตะที่ผมชื่นชมเป็นพิเศษก็คือดาร์วินนูเยสการเคลื่อนที่ของเขาโดยไม่มีลูกฟุตบอลนั้นมันยอดเยี่ยมมากๆเขาสามารถวิ่งหาพื้นที่และสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้กับทีมได้ตลอดทั้งเกมแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ใช้โอกาสเปลืองมากแต่ถ้าดูตามสถิติแล้วก็ประตูที่ลิเวอร์พูลได้ในระยะหลังมานั้นดาร์วินนูเยสมีส่วนเกี่ยวข้องในหลายๆประตูเลยทีเดียวโดยเฉพาะเกมในนี้การเคลื่อนที่ของเขานั้นทำให้แผงหลังของเลสเตอร์ซิตี้ปั่นป่วนเป็นอย่างมากและประตูชัยของลิเวอร์พูลในเกมนั้นนี้ก็มาจากแกนยิงประตูสวยงามของเขาแต่น่าเสียดายที่บอลเป็นชนเสาเสียก่อนที่จะทำให้ตัวของเขานั้นไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู แต่ถึงนั้นลูกยิงของเขาก็ดีพอที่จะชนเสาและกระดอนกลับมาทำให้กองหลังเลสเตอร์ซิตี้สกัดบอลผิดพลาดและทำเข้าประตูตัวเองในที่สุดผมรู้ได้ในทีว่าณตอนนี้ทีมของเรานั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีดาร์วินนูเยสอยู่ภายในทีมเขาอยู่ในสนามเกมของเราก็ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนและโอกาสการทำประตูของเรานั้นมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดเจนตอนนี้ดาร์วินนูเยสเริ่มจับฟอร์มการเล่นของตัวเองได้แล้วและทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเข้าที่เข้าทางในเร็วๆนี้และผมเชื่อได้ว่าผมเลือกผู้เล่นไม่ผิดอย่างแน่นอนและผมก็อยากให้นูเยสทำผลงานที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะเมื่อถึงเวลานั้นเขาก็จะกลายเป็นยอดศูนย์หน้าที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเขาได้อย่างแน่นอนเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย ขอ 70 ล้านยูโรลือหึงหงแดงลิเวอร์พูลยื่นซื้อไกเซโดแล้วแต่โดนปฏิเสธ เดอะเทเลกราฟนะครับสื่อของเอลกวาดอร์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอซื้อไมเซไกเซโดแต่โดนต้นสังกัดไบรตันปฏิเสธออกมาแล้วและแสดงความชัดเจนว่าพวกเขาต้องการค่าตัวอย่างน้อย 70 ล้านยูโรสำหรับมิดฟิลด์รายนี้กองกลางชาวเอลกวาดอร์นะครับถูกไบรตันซื้อมาจากสโมสรในลีกบ้านเกิดด้วยค่าตัวเพียงแค่ 5 ล้านยูโรเท่านั้นตั้งแต่ปี 2021 และฤดูกาลนี้ได้แจ้งเกิดเต็มตัวโดยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกไปตลอดทั้ง 15 นัดแรกพาทีมอยู่ในอันดับที่ 7 นอกจากนี้แข้งดังในวัย 21 ปียังได้โชว์ฝีเท้าในศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์โดยได้ลงเล่นให้กับทีมชาติเอลกวาดอร์ตลอดรอบเป็นกลุ่ม 3 นัดแรกพร้อมทำไป 1 ประตูผลงานของไกเซโดนั้นนะครับทำให้หลายสโมสรสนใจที่คว้าตัวไปร่วมทีมทั้งเชลซีลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลโดยเฉพาะนักเตะเหลือสัญญากับไบรตันจนถึงปี 2025 อย่างไรก็ตามนะครับรายงานอ้างล่าสุดว่าหงแดงลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ให้ความสนใจมากที่สุดและได้ยื่นข้อเสนอแรกให้กับทางไบรตันตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วแม้จะไม่ปรากฏเรื่องของจำนวนเงินที่ลิเวอร์พูลยื่นให้แต่รายงานระบุว่าไบรตันปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวและยืนยันว่าจะไม่ยอมรับค่าตัวจำนวนที่ต่ำกว่า 70 ล้านยูโรรายงานเพิ่มเติมอีกว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอรอบที่ 2ขณะเดียวกันก็ยืนกรานกับไบรตันด้วยนะครับว่าจะไม่จ่ายเงินในราคาที่พวกเขาตั้งเอาไว้ส่วนทางด้านเชลซีไม่ได้วางตัวไกเซโดเป็นเป้าหมายสำคัญโดยพร้อมที่จะค่าตัวมากที่สุดเป็นแค่ 45 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ